ถั่งเช่านะครับถือว่าเป็นเห็ดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นยาบำรุงนะครับวันนี้คลินิกเกษตรจะพาคุณผู้ชมไปดูการเพาะเห็ดถั่งเช่าในข้าวสุกครับ
ถ้าพูดถึงถั่งเช่า หลายคนจะนึกถึงถั่งเช่าทิเบตหรือหญ้าหนอน ที่ราคาสูงตั้งแต่กิโลกรัมละหลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาท แต่ถั่งเช่าที่จะพาไปดูในวันนี้ คือเห็ดถั่งเช่าสีทอง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งชนิดในตระกูลคอเดเซปเช่นกัน แต่สามารถเพาะได้ง่ายกว่า และโตไวกว่ามาก จึงกำลังเป็นที่นิยม คุณชนัทพรเปียวเชกูจากดอยช้างก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เพาะพันธุ์เห็ดถั่งเช่าสีทอง และพบว่าการใช้เพียงแต่ข้าวสุกที่ผ่านการฆ่าเชื้อเพียงอย่างเดียว ก็สามารถเพาะพันธุ์ได้ ซึ่งต่างจากรายอื่นๆ ที่อาจจะใช้กลูโคส ปุ๋ย ตัวหนอนหรือแมลงเป็นวัสดุปลูกร่วมด้วย
ขั้นตอนการเพาะก็คือเริ่มจากเรานำเข้าเชื้อมาจากสถาบันที่เขาเก็บเชื้อที่จีนเฉพาะ แล้วนำมาขยายเชื้อลงอาหารวุ้น ลงอาหารเหลว แล้วค่อยมานึ่งอาหารด้วย คือนึ่งอาหารก็คือว่าแค่ข้าวอะค่ะ หุงข้าวที่ ด้วยแรงดันไอในเรื่องของการฆ่าเชื้อ จากนั้นก็เอาเชื้อที่เราขยายไว้มาลงมาลงเพาะ แล้วเอามาเข้าห้องบ่ม ห้องบ่มจะเป็นห้องมืดนะคะเพาะ บ่มเพาะประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันถึง หนึ่ง เดือน จากนั้นก็เรามาเปิดดอก คือห้องให้แสงลักษณะแบบนี้ จากสีขาวนวลที่เป็นเส้นใยก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีแล้วดอกก็จะค่อยๆแทงออกมาค่ะ คือโดยทั่วไปตามสูตรที่เขาเพาะกันอยู่แล้ว ก็น่าจะมีพวกเปปโตน หรือว่าเป็นเคมีสังเคราะห์อะไรพวกนี้น่าจะมีอยู่แล้วเป็นปุ๋ยเป็นอะไรพวกนี้เหมือนเราเพาะปลูกผักอะไรพวกนี้ทั่วไป โดยคือใช่ค่ะแบบที่เราเพาะกันอยู่เนี่ยด้วยความที่ว่าเราใช้ธรรมชาติทุกอย่าง ไม่ได้มีเคมีไม่ได้มีอะไรเลย คือหุงข้าวล้วนๆแล้วเพาะ มีบางคนที่เขาแพ้แมลงแพ้อะไรพวกนี้มีก็เลยว่าจะจะจำกัดข้อพวกนี้ออกไป แล้วก็อีกอย่างก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะในเรื่องของออร์แกนิกเนาะอย่างถ้าเราจะทำออร์แกนิกเนี่ยทุกตัวที่เป็นส่วนผสมในนี้จะต้องได้รับ Certified Organic ทั้งหมด ก็เลยว่าเราใช้ข้าวล้วนดีกว่าข้าวที่ปลูกบนดอย ซึ่งจะขอ Certified Organic ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เห็ดถั่งเช่าสีทองมีสารคอไดซิปิน จึงช่วยให้ร่างกายดึงเอาออกซิเจนมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีเบต้ากลูแคน ที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากขึ้น
มีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงตับไตปอดค่ะ ปรับสมดุลร่างกายคืออย่างนี้ค่ะ โดยพื้นฐานเนี่ยน่าจะจะเป็นความเข้าใจว่าถ้าในร่างกายของคนเราเนี่ยตับไตปอดทำงานดีเลือดไหลเวียนดี ก็สุขภาพปัญหาสุขภาพน่าจะไม่มี ราคาที่ขายกันอยู่ในตลาด ก็จริงๆอ่ะทั่วไปจะมีประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น อะไรก็มี แต่ว่าถ้าของที่นี่อ่ะแสนห้าถึงสามแสนนะคะ
การเพาะเห็ดถั่งเช่าสีทองเพื่อการค้ามีมานานหลายสิบปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่จีนหรืออเมริกา ในประเทศไทยเองก็สามารถเพาะได้นานแล้วเช่นกัน ด้วยคุณประโยชน์สูงและหายาก ทำให้เห็ดถั่งเช่าสีทองมีราคาสูงน้องๆเห็ดถั่งเช่าทิเบตเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและอีกหนึ่งอาชีพสำหรับผู้ที่สนใจ
คุณผู้ชมที่มีเรื่องราวทางการเกษตรที่น่าสนใจนะครับส่งเรื่องราวมาแบ่งปันได้ตามที่อยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับวันนี้คลินิกเกษตรลาไปก่อนสวัสดีครับ